ไสยเวทย้อนกลับสุดยอดวิชาสุดขี้โกงที่ไม่ได้แพ้ไปกว่านะครับการกางอาณาเขตด้วยซ้ำหากคุณนั้นสามารถใช้มันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องมหาเวทย์ผนึกมารทั้งหลายเลยนะครับถ้าพูดถึงนะครับวิชาอาคมละกันในเรื่องมหาเวทย์ผนึกมารที่เป็นอีกหนึ่งวิชานะครับถ้าหากใครมีแล้วนะครับก็ถือว่าเทพพอตัวเลยและยังสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้นะครับแบบคุ้มค่าแน่นอนหากคุณใช้เป็นนะครับวันนี้ผมเลยจะมาพูดถึงไสยเวทย้อนกลับนะครับสุดยอดอาคมนะครับในเรื่องมหาเวทย์ผนึกมารพลังนะครับที่สามารถฟื้นฟูร่างกายของผู้ใช้คนนั้นๆได้ซึ่งสาเหตุที่ทำคลิปนี้นะครับเนื่องด้วยว่ามังงะของมหาเวทย์ผนึกมารในตอนที่234นะครับจะเห็นว่าโกโจเรานั้นสูญเสียแขนไปใช่ไหมซึ่งแน่นอนถ้าเป็นการ์ตูนเรื่องอื่นเนี่ยโอ้โหถ้าเสียแขนไปเนี่ยงานยักษ์งานใหญ่แน่นอนแต่ว่ามหาเวทย์ผนึกมารก็จะมีบางคนที่มีความแข็งแกร่งนะครับแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะที่จะสามารถใช้พลังนี้ได้มันคือไสยเวทย้อนกลับนะครับในการรักษานะครับร่างกายของตนเองแต่จริงแล้วเนี่ยพลังนี้นะครับแต่ละคนนั้นก็จะมีความสามารถที่ใช้ในการแตกต่างกันออกไปนะครับบางคนรักษาได้แค่ตนเองบางคนรักษาได้บางส่วนหรือบางคนนั้นนะครับสามารถรักษาทั้งตัวเองและก็คนอื่นได้ด้วยเช่นกันเป็นหนึ่งวิชานะครับที่โคตรมีประโยชน์เลยวันนี้ผมเลยจะมาพูดถึงวิชานี้กันนะครับสำหรับไสยเวทย้อนกลับสำหรับอาคมหรือวิชาไสยเวทย้อนกลับนั้นนะครับเป็นวิชานะครับที่สามารถใช้ในการรักษานะครับร่างกายของตนเองได้ถ้าแบบ basic พื้นฐานเลยนะครับคือการใช้ปิดบาดแผลรักษาบาดแผลนะครับแบบว่าแผลที่มันไม่ได้หนักมากมายอะไรอันนี้ก็คือเป็น basic ในการใช้แต่นะครับถ้าระดับสูงขึ้นไปอีกนะครับก็จะเป็นการใช้นะครับในการงอกอวัยวะต่างๆขึ้นมาได้อย่างเช่นแขนขาดก็งอกแขนขาขาดก็งอกขาไอ้ตรงอย่างว่าเนี่ยที่มันขาดเนี่ยมันก็สามารถงอกได้นะครับแต่มันก็จะเป็นขั้นที่มันสูงขึ้นไปอีกซึ่งแน่นอนสำหรับผู้ที่มีฝีมือเบเบพื้นฐานนะครับไม่ได้โหดมากมายอะไรเนี่ยก็จะไม่สามารถใช้ได้ซึ่งถ้าพูดถึงนะครับตัวตึงของเรื่องและกันที่มีความสามารถในการใช้ไสยเวทย้อนกลับนะครับที่ดีที่สุดในเรื่องอันนี้เราก็ต้องยกให้นะครับในตัวของสุคุนะนะครับเผลอๆเนี่ยดีไปกว่าการใช้นะครับของโกโจเลยด้วยซ้ำเพราะสุคุนะนั้นนะครับนอกจากรักษาตนเองได้แล้วยังสามารถรักษาคนอื่นได้อีกอันนี้เนี่ยก็ว่าเทพแล้วแถมเฮียแกนั้นนะครับยังสามารถงอกอวัยวะใหม่ได้นะครับในการรักษาคนอื่นได้อีกทั้งนะครับที่เราเห็นเลยนะครับที่พี่แกนั้นสามารถฟื้นคืนชีพนะครับของยูจิมาได้ทั้งที่จริงแล้วยูจินั้นต้องเสียชีวิตไปแล้วนะครับตั้งแต่ต้นของเรื่องนะครับซึ่งไอความสามารถทั้งหมดทั้งมวลนี้มันดูเหมือนง่ายใช่ไหมโอ้ยดูแบบโอ้ยพัดเหลือเกินเก่งเหลือเกินนะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นความสามารถที่ยากมากๆเลยนะครับโดยผู้ใช้คุณไสยโดยปกติทั่วไปเนี่ยมันไม่สามารถใช้อะไรแบบนี้ได้อยู่แล้วมันเป็นความสามารถระดับที่มันสูงจริงๆแต่ว่าอาจารย์โกโจนั้นก็ใช่ว่าจะธรรมดาด้วยเช่นกันนะกับการใช้นะครับไสยเวทย้อนกลับนะครับเพราะว่าอาจารย์โกโจนั้นก็ยังสามารถรักษาร่างกายตนเองได้ด้วยเหมือนกันนะครับแถมยังงอกอวัยวะของตัวเองได้ด้วยอีกทั้งนะครับยังสามารถใช้นะครับในการย้อนไสยเวทของตนเองได้ด้วยเช่นกันนะครับมันก็จะมีความหลากหลายก็แล้วแต่บุคคลและการถนัดด้านไหนนะครับมันก็จะใช้ ไสยเวทย้อนกลับของตัวเองได้นะครับในด้านนั้นๆได้ดีซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องมหาเวทผนึกมารเนี่ยก็ไอ้2ตัวบั๊กนะครับอย่างสุคุนะอย่างโกโจเนี่ยมันก็ไม่แปลกใจอะไรหรอกที่2คนนี้นะครับจะสามารถใช้วิชานี้ได้ระดับเทพนะแต่มันก็จะมีคนอื่นด้วยเช่นกันนะครับที่ใช้ได้ในระดับที่ดีอาจจะไม่เทียบเท่า2คนนี้แต่ก็อยู่ระดับนะครับที่ไม่ธรรมดาอย่างลูกศิษย์ตัวบั๊กของอาจารย์โกโจนะครับอย่างยูตะก็เป็นอีกหนึ่งคนเลยนะครับที่มีวิชานะครับการใช้ไสยเวทย้อนกลับที่เก่งมากๆโดยสามารถนะครับในการรักษาตนเองได้แล้วก็รักษาคนอื่นได้ด้วยเช่นกันแต่ก็ไม่ได้เทพนะครับถึงขนาดที่ว่างอกอวัยวะนะครับให้กับคนอื่นได้หรือแม้กระทั่งโชโกะที่เราจะเห็นได้เลยแหละว่าเธอนั้นเนี่ยไม่ได้แบบว่ามีความแข็งแกร่งมีจุดเด่นเรื่องการต่อสู้แต่เธอนั้นก็เป็นตัวเทพและการฝั่งด้านการรักษานะครับก็ไสยเวทย้อนกลับเนี่ยก็ใช้นะครับในการรักษาตนเองแล้วก็คนอื่นได้ด้วยเช่นกันนะครับหลักๆนะครับความสามารถนะครับของไสยเวทย้อนกลับเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นี่แหละที่ผมบอกไปนะครับก็คือจำง่ายๆเลยเป็นวิชานะครับในการรักษาตนเองเทพหน่อยก็รักษาคนอื่นได้แต่ถ้าโคตรเทพไปอีกก็สามารถงอกอวัยวะของตนเองได้นะครับหรือแม้กระทั่งฟื้นฟูนะครับพลังงานไสยเวทตนเองก็ยังสามารถทำได้ด้วยเช่นกันแต่ประเด็นหลักๆเลยก็คือนะครับสำหรับมังงะมหาเวทผนึกมารในตอนที่234นะครับก็คือจะเห็นว่าโกโจของเรานั้นสูญเสียแขนไปใช่ไหมซึ่งถามว่าทำไมนะครับถึงเป็นสถานการณ์ที่วิกฤตลาทั้งที่โกโจนั้นเนี่ยก็สามารถนะครับในการฟื้นฟูร่างกายของตัวเองได้ถึงแม้นะครับอาจจะไม่ได้รวดเร็วทันใจนะครับเทียบเท่ากับสุคุนะนะครับแต่มันก็เร็วประมาณนึงอยู่แล้วที่โกโจนั้นจะสามารถนะครับฟื้นฟูนะครับแขนของตัวเองได้ทำไมถึงเป็นวิกฤตล่ะอย่างแรกเลยการต่อสู้ของโกโจกับสุคุนะในตอนนี้เนี่ยเป็นการต่อสู้นะครับที่ทุ่มเทแล้วก็ใส่สุดตัวสุดๆแล้วโดยโกโจนั้นนะครับกางอาณาเขตไปเนี่ยโอ้โหหลายครั้งเลยนะคือระดับแบบมากกว่า 4-5 ครั้งอ่ะซึ่งปกติคนคนนึงเนี่ยกางอาณาเขตวันนึงได้ครั้งนึงเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหดีหนักหนาเลยนะครับก็คือเทพแล้วนะครับแต่โกโจนั้นใช้ไปขนาดนั้น ถือว่าเป็นอะไรนะครับที่มันเยอะมากๆจนทำลายนะครับสมองของโกโจไปหมดจึงทำให้โกโจในตอนนี้อยู่ในสภาวะนะครับที่ไม่สามารถนะครับใช้พลังของตัวเองนะครับได้เต็ม 100% เหมือนเมื่อก่อนแล้วคือเมื่อก่อนเนี่ยโกโจมันจะมีความสามารถดวงตาริคุกันของตนเองนะครับซึ่งไอ้ดวงตาริคุกันนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นพลังนะครับที่ทำให้โกโจนั้นเนี่ยใช้พลังได้แบบน้อยนิดมากๆเลยจึงทำให้โกโจนั้นใช้ไสยเวทหรือพลังต่างๆได้นะครับแบบเยอะแยะมากมายนะครับไม่รู้จักหมดจากสิ้นอีกทั้งนะครับยังใช้พลังนะครับในระดับที่ดีด้วยนะครับแต่ในตอนนี้ด้วยความที่ว่าสมองถูกทำลายลงไปจึงทำให้ไอ้พลังต่างๆที่โกโจเนี่ยเคยใช้ได้แบบดีๆนะครับเช่นใช้ได้เยอะๆใช้ได้นานๆใช้ได้แบบทรงพลังนะครับไอ้ทุกส่วนเนี่ยมันลดทอนลงไปนะครับกับการที่สมองของเขานั้นถูกทำลายนะครับจึงเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมการโกโจในตอนที่234กับการที่เขานั้นสูญเสียแขนไปจึงเป็นวิกฤตนะครับเพราะแน่นอนนะครับสูญเสียแขนไปเนี่ยมันเป็นการต่อสู้นะครับที่ไม่สามารถใช้แขนได้มันเป็นอะไรที่ยากลำบากอยู่แล้วและการฟื้นฟูของเขาในตอนนี้เนี่ยมันยากด้วยซ้ำนะครับเผลอๆเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะสามารถนะครับฟื้นฟูแขนของตัวเองได้ดีนะครับเหมือนเก่าหรือเปล่าซึ่งถึงแม้ในตอนเนี่ยในมังงะมันจะมีหลุดมาใช่ไหมจะเห็นว่าจะเริ่มมีการฟื้นฟูแล้วนะแต่แบบว่าฟื้นฟูแบบเล็กน้อยๆนะครับแต่ก็เห็นได้ชัดเลยเลยครับว่าถ้าโกโจเวอร์ชันแบบเวอร์ชัน prime ของตัวเองเวอร์ชันเทพของตัวเองนะครับแป๊บเดียวครับไม่นานนะครับแขนก็กลับมาแล้ว นี่แหละมันก็คือวิกฤตอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่โกโจมีนะครับกับการที่เขานั้นไม่สามารถใช้ไสยเวทย้อนกลับของตัวเองได้นะครับแบบเต็มประสิทธิภาพอันนี้ยังไม่นับรวมอีกนะว่าการต่อสู้มันยังเดิมเนินต่อไปใช่ไหมซึ่งแน่นอนโกโจในตอนนี้ก็ต้องต่อสู้นะครับกับมโหรากาหรือว่าอากิโตะนะครับแล้วก็สุคุนะนะครับหลังจากนี้เนี่ยเมื่อโกโจของเรานั้นฟื้นฟูพลังนะครับได้ช้าลงมากๆนะครับจึงทำให้สุคุนะนั้นต้องเล่นแน่นอนนะครับในการโจมตีใส่โกโจไม่ว่าจะเป็นการทำลายนะครับอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งนะครับของโกโจหรือแม้กระทั่งนะครับการโจมตีให้โกโจนั้นบาดเจ็บอย่างหนักนะครับเพราะในตอนนี้โกโจนั้นไม่สามารถฟื้นฟูนะครับร่างกายของตัวเองได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วนะครับนี่แหละมันคือความสำคัญไงว่าทำไมการไสยเวทย้อนกลับในเรื่องมหาเวทผนึกมารนั้นจึงเป็นตัวตึงและกันหรือความสำคัญของเรื่องนั้นลำดับ top ของเรื่องเป็นเพราะว่านะครับเวลาต่อสู้มันก็ต้องมีพลาดเนาะเวลาบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อมีไสยเวทย้อนกลับที่ดีก็สามารถย้อนกลับในการรักษาตนเองได้นะครับจึงนับได้ว่าเป็นหนึ่งสุดยอดวิชาละกันถ้าบางคนอาจจะบอกว่านะครับการกางอาณาเขตนั้นเป็นโคตรวิชาละกันนะครับของคนคนหนึ่งด้านการโจมตีผมว่าไสยเวทย้อนกลับเนี่ยอันนี้ก็เป็นโคตรวิชาเหมือนกันนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นฝ่ายฟื้นฟูหรือว่าตั้งรับนะครับคือในท้ายที่สุดแล้วนอกจากมีการโจมตีที่ดีการตั้งรับหรือว่ามีพลังในการฟื้นฟูที่ดีก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งละกันนะครับที่จะทำให้คนคนนั้นนะครับกลายเป็นสุดยอดในเรื่องมหาเวทผนึกมารได้นะครับคิดดูนะถ้าโกโจไม่มีไสยเวทย้อนกลับนะครับเพียแกตุยไปตั้งแต่ต่อสู้กับโทจิแล้วนะแต่ด้วยมีวิชานี้แหละจึงสามารถนะครับมายืนหนึ่งยืนตึงในวงการได้จนถึงทุกวันนี้และทุกคนคิดว่าไงกันบ้างครับคิดว่าไสยเวทย้อนกลับนั้นนะครับเป็นสุดยอดวิชานะครับสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับหรือว่าจะมีใครที่เทพกว่านี้ไหมเทียบกับเฮียสุคุนะสาคูของเรานะครับหรือโกโจนั้นจะมีความสามารถนะครับที่อยู่ในระดับเดียวกับสุคุนะหรือเปล่ากับการใช้ไสยเวทย้อนกลับนะครับเพราะเอาจริงเท่าแบบแฟร์ๆเลยนะเท่าที่มีการเปิดเผยมาในวันนี้ที่อัดคลิปอยู่เนี่ยทางด้านของสุคุนะนั้นมันเหนือกว่าจริงๆเกี่ยวกับการเรื่องนะครับใช้ไสยเวทย้อนกลับนะครับแต่โอเคภาพรวมนะครับก็ต้องไปรอดูอีกทีแหละครับว่าจะเป็นยังไงหรืออาจจะมีการเปิดเผยก็ได้ว่าพลังที่แท้จริงนะครับของตัวบั๊กอย่างโกโจนั้นมันเหนือไปกว่าสุคุนะด้านนี้นะครับใครจะไปรู้ถูกไหมล่ะและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ